บ้า
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Speed Drifter ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม lucky shishi นะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในเซิร์ฟจีนนะทุกคนก็กลับมาเล่นในเซิร์ฟจีนกันบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นรถขนมหวานเนาะเป็นรถ candy นะฮะเป็นรถคลาส B ที่เข้ามาใหม่ ล่าสุดเมื่อกี่วันก่อนนะครับผมมันมาพร้อมกับระบบเลี้ยงลูกนะครับผมตอนนี้ของเซิร์ฟจีนมีเลี้ยงลูกนะทุกคนคือโคตรน่ารักอ่ะเออแต่ว่าผมยังหาลูกไม่ได้นะเพราะว่ายังหาคู่ไม่ได้เลยอันนั้นอ่ะก็อาจจะรอหน่อยเผื่อใครอยากดูนะว่าระบบเลี้ยงลูกมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเจ้ารถขนมหวานคันนี้นะครับเปิดขายแบบถาวรที่ซื้อด้วยคูปอง S เนี่ยก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คูปอง S นะครับผมส่วนถ้าจะซื้อเป็นเพชรเนี่ยก็ทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ เพชรนะฮะในแบบถาวรนะซึ่งผมก็ใช้เพชรซื้อนะฮะเออคูปอง S เก็บไม่ทันนะฮะเก็บยากมากก็เลยใช้เพชรซื้อไปเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเพชรเพื่อที่จะมาซื้อของอะไรแบบเนี้ยนะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เล่นเซิร์ฟจีนอยู่แล้วอยากเติมเซิร์ฟจีนนะก็สามารถเข้าไปที่เพจ Shop for Gamer ได้เลยนะครับผมเพจเนี้ยก็เป็นเพจรับเติมเงินของเซิร์ฟจีนนะทุกคนใครอยากเติมเงินเติมเพชรมาสุ่มรถสุ่มแฟชั่นอะไรเงี้ยก็สามารถทักเข้าไปที่แฟนเพจได้เลยหรือจะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของแฟนเพจไว้ให้ใน description นะครับผม สำหรับ status ของเจ้ารถขนมหวานคันนี้นะครับมันก็จะเป็นแนวๆแบบว่าสมดุลนะครับผมสมดุลซะส่วนใหญ่ดูจากกราฟไม่มีอะไรแบบสูงโดดๆนะฮะโดยก็เป็นรถคลาส B ที่มี skill ด้วย skill แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันใครแปลได้เนี่ยก็สามารถ Comment บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ได้อัพให้ดูเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าไม่มีแต้ม T-point นะฮะหมดไปกับรถเจ้าไฟเยอร์ก็อตหมดแล้วผมเอาไปอัพเล่นหมดแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็มาดูสายมันก่อนเนาะสายมันมีประมาณนี้นะครับช่องแรกมีสองสาย อ่าช่องสองมีสายเดียวช่องสามสายเดียวนะฮะช่องสี่ สองสายแล้วก็ช่องสุดท้ายแบ่งเป็นสามสายนะครับผม อันนี้ก็เป็น รูปร่างของรถนะฮะแบบเต็มๆจะๆเนาะเรามาดูกันสักหน่อยนะครับล้อเนี่ยก็เป็นขนมหวานนะตรงนี้เป็นท่อที่ใช้ขนมหวานทำคล้ายๆหลอดนะครับผมด้านหน้านะฮะมีท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งโปะนิดนึงมีช็อกโกแลตแล้วก็ราดด้วยคาราเมลนะครับเออน่ารักมากนะครับผมรถคันนี้แล้วก็ท่อด้านหลังครับนี่เป็นโหลฮะแล้วก็มีลูกกวาดอยู่ข้างในด้วยก้อนกลมๆแต่ว่า <laughs> มันไม่ละลายเลยเนี่ยเวลาแบบไอพ่นออกอะไรอย่างนี้เนาะเออเวลาใช้ไดโตนะฮะพวงมาลัยก็เป็นช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ คันเร่งนะฮะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรที่ที่เอาไว้ใส่เกียร์ทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นอมยิ้มนะเออ create มากนะครับคนที่ออกแบบรถคันนี้แล้วก็เบาะเป็นขนมมัชเมลโล่ครับผมคงนุ่มน่าดูอะเวลานั่งนะ อ่า นี่นะฮะ น่ารักมาก โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะ คือไม่รู้อะว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ เวลาเอาไปแข่ง แต่ผมก็อยากซื้อไว้อะเพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ตั้งแต่ที่แบบออกแบบมาเนาะ อ่า น่ารักดีนะครับทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวทีนี้เอารถคันนี้ไปลองเล่นดูกันนะครับผม มาครับ รอบแรกเนี่ยก็เป็นอ่าการลงแรงแบบทีม racing นะทุกคน ของเซิร์ฟจีนมีทีม racing แล้วนะ เออ ของไทยน่าจะนานอยู่กว่าจะเข้านะครับ ก็มาลองเล่นโหมดใหม่ๆที่ไม่มีในเซิร์ฟไทยดูเนาะ ไหนๆก็มาเล่นเซิร์ฟจีนแล้วนะครับ มันจะได้แบบแปลกๆตาหน่อยนะครับผม โอเค เอ้ย นี่ไงนี่ไงลูกชายเห็นไหมทุกคน <laughs> น่ารักมากเด็กนะฮะ เอาลูกมาซิ่งได้ด้วยอ่ะของเซิร์ฟจีนน่ารักมาก อยากได้ลูกอ่ะ แต่แบบหาคู่ไม่ได้นะ อ่า โอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ภาพค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซิร์ฟจีนที่แบบเพิ่งเล่นครั้งแรกมันก็จะค้างๆแหลกๆหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ไปครับ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบังอะไรกันเนี่ย ไปฮะ ตืดตืดโอเค ไป ในโหมดทีม racing เนี่ย เราจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นไนโตพิเศษมาด้วยนะทุกคน เห็นปะ อยู่ตรงด้านขวามือฮะ ในตัวเนี้ยก็เหมือนในตัวอันที่สามของเรานะครับ สามารถใช้คู่แบบ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ได้นะครับผม เหมือนในโปร เอ้ย ในโปร <laughs> เหมือนในโตรปกตินั่นแหละนะครับผม ไปครับ โดด โดด นี่ อุ้ย ข้ามหัว ดีฟ ดีฟ แล้วก็พุ่งไปครับผม สวยงาม ดีฟ อ่า ตอนนี้ทีมผมนำอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ มา รถ A เหรอ อุ้ย เกือบชน ดีฮะ นี่ แต่เบรกนิดนึง คือเท่าที่ผมลองเล่นมาดูเนี่ย ก็ดีนะครับ รถขนมหวานคันนี้ มันก็บังคับง่ายดี แต่แบบมันอาจจะไม่เร็วหรือว่าไม่เด่นไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างสมดุลกันแทบจะทุกอย่างเลยนะฮะ ดีฟ เอ้ย อย่าตก โอเค รอดครับ โหมดทีม racing เนี่ย มันนับแต้มรวมนะครับ คือแบบบางทีทีมเราเข้าที่หนึ่ง แต่ถ้าคะแนนรวมออกมาได้น้อยเนี่ย ก็แพ้อยู่ดีนะครับผม มันดูที่คะแนนรวมซะส่วนใหญ่ โอเค ทีมผมเข้าที่หนึ่งไปแล้ว เยี่ยมมาก ไปฮะ เรียบร้อย สบายสบายฮะ รวมสองคนก็สิบแปดแต้มแล้ว ชนะแบบชิวๆนะครับ รอบนี้ รอบที่สองนี้ก็กลับมาเล่นในโหมดธรรมดาบ้างนะครับ เผื่อแบบบางคนอยากดูแค่ความเร็วเฉยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อ่า โอ้โห รถ A แจกฟรีครับผม นี่ แต่ละคน <laughs> มีแต่รถ A แจกฟรีนะครับ อ่า รอบนี้ไม่ค่อยแบบแปลกตาเท่าไหร่เว้ย ยกเว้นรถเรานะฮะ เออ มามารถเราเนี่ยแจ่มสุดแล้ว ไปครับผม ออกตัวไป นี่ นี่ เบียดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ถือว่าเบามากนะฮะสำหรับรถขนมหวานคันนี้เออไปฮะอุ๊ยน้องแมวน้องแมว น้องแมวนำหน้าฮะ ไล่จับแมวได้ไหมเออเออไปครับผมโอ้โหพุ่งไม่ทันรถไม่ได้อัพแล้วของเขาเป็นรถคลาส A ด้วยตามยากอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคปล่อยให้แซงไปก่อน drift drift แล้วก็ advance ไปครับผมอืมสวยฮะ ไปครับพุ่งไปพุ่งไป นี่ฮะนี่ฮะตรงนี้ drift drift โอ้ย ผิดผิด ไปไปเอาใหม่เอาใหม่ drift ไปครับพุ่งพุ่งยาวๆตามทันไหมเนี่ยต้องทันซี่ต้องทันซี่ โอเค ทำไมน้องเมียวเก่งจัง drift drift ไปครับ advance เมื่อกี้ถ้าผมไม่พลาดนะน่าจะตามทันได้เร็วกว่านี้นะฮะ drift ไป advance ไปอือ เมื่อกี้ skill ขึ้นเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรนะฮะ โอเคเฮ้ยอันนี้รอบที่เท่าไหร่อ้าวอ้าวมีน้องแมวพลาดน้องแมวพลาด drift ไปอีกครับผมอ่า อันนี้รอบที่สองใช่ไหมสวยครับโอเคยังมีโอกาสเอ้ย <laughs> จะหันลิ้นทำไมยังมีโอกาสตามทันนะทุกคน ไปครับไปครับ drift อุ้ย advance ไม่ติดอือหือเสียเสียดายมากฮะพุ่งไป นี่ฮะพุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปครับผม drift drift ไม่ติดอีกแล้วไปเอ้ยน้องแมวชนชนหรือได้ skill เมื่อกี้ ไปครับไปครับผมอืมต้องได้สิต้องทันสิต้องทันสิ advance ไปอื้อนี่เบียดเบียดอุ้ยอุ้ยเดียวเดียวเดียวอุ้ยเดียวเดียวใครได้ใครได้โอ้โห แซงไม่ขึ้นนะฮะเมื่อกี้เกือบไปแล้วโอ้เกือบได้ที่สองนะฮะแต่ว่ารถเราแบบมันอันนี้นะเออคลาส B อะครับเบียดไม่ทันเสียดายขึ้น silver นะครับผมเล่นในเซิร์ฟจีนมาเนี่ยไม่ค่อยได้ลง rank นะฮะเพิ่งจะได้ขึ้น silver โอเคครับรอบสุดท้ายก็มาเล่นในโหมดสิบคนบ้างนะครับผมโหมดสิบคนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นห้าทีมทีมละสองคนนะครับแล้วก็เรามาเจอด่านใหม่ด้วยโอ้โหด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นเอ๊ะเดี๋ยววะมันขึ้นห้าสิบสี่นี่มาแสดงว่าผมเคยเล่นไปแล้วเหรอ ทำไมผมไม่คุ้นเลยว่าด่านนี้ <laughs> ด่านเป็ดเหลืองนะฮะอุ้ยคนนี้มีลูกด้วยเห็นปะเห็นปะเออเอาลูกสาวมาเล่นด้วยโอ้โหอย่างน่ารักเลยนะฮะนี่นี่คนนี้ก็มีนี่นะฮะโอ้โหอิจฉาคนมีลูกน่ารักเอาลูกมาซิ่งด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรหรือเปล่านะสำหรับลูกนะครับ โอเค มาฮะเตรียมตัว เอาอะไรดีเก็บนี่นะฮะเอาเก็บ warp ก่อนแล้วกันเริ่มแรก ไปครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> งงทางทางมันไปยังไงบ้างเนี่ย โอเคตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้อ่าแล้วก็ warp ไปครับผมแล้วก็พุ่งไปอุ้ยชน เอาใหม่เอาใหม่ ผมยังไม่คุ้นทางไง โอเคฮะ เครื่องบินบินไหมครับ อ้าว <laughs> ทำไมมันไม่ข้ามไปเลยล่ะมันโอ้โห มันอ้อมอ่ะเครื่องบินไปครับไปครับอืม ดีฟดีฟแล้วก็พุ่งมาฮะ ข้างหน้ายังไงยังไง ไม่คุ้นทางอือวาร์ปไป โอเค เอามาทำไมล่ะเนี่ย เอารถล่องหนมาทำไมล่ะเนี่ย อุ้ยตกน้ำ โอ้โห ยังดีที่ไม่ตกอันดับที่โหล ไปครับ ไปครับ มา จำทางได้แล้ว มาเล่นดีๆกันรอบนี้ ดีฟครับ โอเค ล่องหนไป แล้วก็ตรงนี้ฮะ ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ เอ้า ตก โอ้โห ตกใต้น้ำ โอ้โห ลงมาชั้นใต้ดิน <laughs> เสียเที่ยวเลยฮะ พุ่งไป อ้าว ข้ามไอเทมอีก อะไรจะซวยขนาดนี้ ซวยซ้ำซวยซ้อน โอเค ไปครับผม พุ่ง พุ่ง เออ เอาเครื่องบินไปฮะ แล้วก็บินไปครับผม จวดครับ จวด ไปแล้ว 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 อูด อึด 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 เบียดกันหมดเลย เอาวาร์ปไปฮะ แล้วก็ ยังไงดี โดดไม่ข้าม โอ้โห ตรงนี้ฮะ โดดข้ามไป เออ เปิดประตูวาร์ปไป อ้าว <laughs> ประตูวาร์ปมันหายไปไหน เมื่อกี้อุตส่าห์กดใช้ โอเคครับผม <sighs> งงหมดเลยฮะ <laughs> แต่ว่าทีมผมได้ที่ได้ที่สองนะครับ รวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด แต้ม ก็น่าจะได้ที่สองนะครับ เออ ถึงผมจะอยู่อันดับที่ห้านะครับผม แต่คะแนนรวมออกมาแล้วเนี่ย มันรวมเฉลี่ยกันทั้งทีมนะครับ นี่เห็นปะ ทีมผมได้ที่สองนะ ก็สนุกดีนะครับโหมดนี้ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ารถขนมหวานคันนี้นะฮะ จากที่ผมได้ลองไปเล่นมาเนี่ยมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับผมสามารถเล่นได้ตามปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบเน้นไปที่ทางใดทางหนึ่งมากกว่า มันสมดุลไปหมดเลย เออในโตอะไรเงี้ยจะแรงก็แรงไม่สุดนะครับ รวมถึงการควบคุมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่ายากอะไรมากมายนะครับ ทำ advance ก็ง่ายอยู่ ถ้าเกิดว่าเราแบบทำจนชินแล้วอะนะโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ไปละ
บายบาย